วันนี้ก็มีเรื่องให้ปวดหัวและปวดใจอีกแล้วนะคะ ถุงทองเนี่ยเป็นต่อมที่ก้นนะคะ ข้างซ้ายและข้างขวาแตกนะคะ ข้างซ้ายเนี่ยแตกเป็นรูโบใหญ่เลยนะคะ เอทำแผลมาให้2วันแล้ว แต่ทีเนี้ยแผลที่ทำมันไม่เคลียร์นะคะ เพราะว่าจะต้องโกนขนทั้งสองข้างออกให้หมด แล้วก็จะต้องล้างกวานเอาหนองออก เนี่ยค่ะ เอก็เลยให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเราจะต้องเขาเรียกว่าต้องโกนขน แต่ทีนี้เขาไม่ยอมจะต้องช่วยกันจับอะค่ะ ต้องช่วยกันจับแล้วก็ต้องโกนให้เกลี้ยงนะคะ ต้องโกนขนให้เกลี้ยง เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวบ่ายนี้จะพาเขาไปหาหมอนะคะ แต่ก็ต้องมานั่งดูแล เจ้าเสือส้มก่อนนะคะ เสือส้มมีปัญหาในช่องปากอะค่ะ ก็ เลยให้อาหาร2อย่างนะคะ ตามที่เห็นในภาพเลย นะคะ ให้อาหารเขา เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่เช็ดปากก็ล้วงปากตัวเองแล้ว ยังไม่ทันกินอะไรเข้าไปเลยล้วงปากทำไมล่ะลูกฮะ กินข้าวซะหน่อยลูก เช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ กินข้าวก่อนเร็ว กินข้าวซะหน่อยลูกเร็ว แม่ยังไม่ทันทำอะไรแค่เช็ดปากอะล้วงปากใหญ่เลย เช็ดปากเฉยๆก็เอามือล้วงปาก มันเป็นชิ้นหนูไม่กินหนูก็กินอันนี้ลูก อันนี้ มันเป็นมูสลูกอ่ะ กินซะหน่อยลูกเอ้ย ค่อยๆกินนะลูก แม่รู้ว่าหนูหิว หนูหิวหนูก็กินซะลูก เดี๋ยวแม่พาไปหาหมอวันเสาร์ อดทนลูก ลองกินหน่อยนะลูกนะ อดทนกินมันเข้าไปลูก ชีวิตอยู่ได้เพราะกินนะลูก กลืนมันเข้าไปลูก หลายคนก็มาลุ้นนะคะ มาลุ้นว่าจะเหลือถึงตัวเองไหม คนที่ลุ้นอยู่นี่ เต็มไปหมดเนี่ย เห็นไหมคะ มาลุ้นกันใหญ่ เพราะว่าให้กินข้างล่างไม่ได้ค่ะ ต้องให้กินบนบ้าน ถ้าข้างล่างนี่โดนแย่งแน่ๆ แล้วตอนนี้เม็ดอาหารเม็ด หรืออาหารเปียกทุกเม็ดเนี่ยเป็นที่ลำบากสำหรับ เสือส้มมากๆเลยนะคะทุกคน ขนแตกเนี่ย แปลว่าไม่ค่อยสบาย ขนแตกเห็นไหมคะเนี่ยแปลว่าไม่ค่อยสบายตัว น้ำหนักลดลง คงหิวมากอะค่ะต้องทนกินอะ วันเสาร์ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะได้ไปไหมนะคะเพราะว่าวันนี้จะต้องพาเจ้าถุงทองเนี่ยไปทำแผล เงินที่คิดว่าจะเก็บไว้ให้ลูกวันเสาร์ไปหาหมอก็เนี่ยต้องเอาถุงทองไปทำแผลอีก ชีวิต ไม่รู้จะพูดยังไงละ ทุกคนจะเห็นการระดมทุนนะคะแต่ถามว่าได้อะไรไหม อยากจะเปิดบัญชีทุกคนได้เห็นกันจังเลย เงียบมากนะคะทุกคนเงียบจริงๆที่ได้ทุกวันก็คือ 9.99 บาทนะคะ 9.99 บาท อันเนี้ยได้ทุกวัน ขอสงวนชื่อนะคะว่าใครเป็นคนส่งมาให้นะคะ เพราะว่าได้ตรงนี้ได้ทุกวันเลย 9.99 บาท เขาพยายามกินมากๆเพราะเขาหิว ยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันน่ะ ใครไม่มานั่งบนจุดนี้นะคะ จะไม่รู้ถึงความทรมานที่เกิดขึ้น มักจะมีคำถามเสมอว่าทำไมจะต้องไปหาหมอบ่อยอะไรขนาดนั้น ใจคนเรามันไม่เท่ากันค่ะ เราเก็บเขามาดูแลแล้วอะในเมื่อเขาไม่สบายแบบเนี้ย จะทิ้งเขาไหม ถึงได้บอกว่าใจคนเรามันไม่เท่ากัน เขาทรมานกับการล้วงปากตั้งแต่เช้าแต่ตอนนี้คือเหมือนถ้าเขาไม่กินเนี่ย เขาจะแย่ เขาต้องฝืนกิน แต่อีกสักพักนะ บางทีเราเผลอๆเนี่ย เหมือนอ้วกออกหมดอะค่ะเหมือนไม่พยายามเคี้ยวอะเหมือนกินกินมันเข้าไปไม่เคี้ยวเหมือนเขามีภาวะอะไรเกี่ยวกับช่องปากนี่แหละ ก็เลยอดไม่ได้ที่จะต้องวันเสาร์เนี่ยอยากจะพาไปหาหมอจริงๆนะคะอยากจะพาเขาไปหาหมอ แต่ตอนเนี้ย ก็ยังคิดหนัก เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องพาถุงทองไปทำแผลก่อนเพราะแผลถุงทองน่ากลัวมาก ทำเองแล้วแต่ว่ามันไม่เคลียร์มันจะต้องโกนขนซึ่งเขาไม่ยอมจับคนเดียวเขาก็ไม่ยอมโกนขนแล้วก็ต้องตัดเนื้อตายออกด้วย ต้องตัดเนื้อตายออกอีก กินหมดไหมลูก ถูหนัวเอ้ย เริ่มสะบัดแล้ว นั่งเฝ้ากันอยู่ตรงนี้ มีให้กินทุกอย่าง จะเป็นมูสจะเป็นอะไรทดลองให้ทุกอย่าง ไก่ฉีกไก่ต้มก็หามาให้ อยากให้เขากินเพราะเขาน้ำหนักลดลงเยอะมาก ก็กินได้เยอะอยู่นะ อดทนลูก ถ้าหนูไม่กินหนูจะเจ็บปากมากกว่านี้นะลูก เหมือนเขาจะต้องทำใจก่อนที่เขาจะกินอะไรลงไปอะค่ะ เพราะว่าเหมือนระคายปากนะ แต่เขาไม่กินเขาก็อยู่ไม่ได้ เพราะมันหิวอะทุกคนดูขนก็สิเนี่ย เขาไม่สบายไงขนก็เลยเป็นแบบนี้ เหมือนสารอาหารไม่ถึงเหมือนขาดน้ำเหมือนอะไรหลายอย่าง เขาหิวไง แต่ว่า มันช่วยเขาไม่ได้อะแต่แม่จับให้ลูก ถึงเขาจะเป็นแค่แมวจรก็เถอะนะ ลองกินอันนี้อันนี้นิ่มลูกอันนี้นิ่มหนูลองกินอันนี้สิอันนี้นิ่มดี จะออกแล้วค่ะ จะลงไปละเป็นเพื่อนอยู่ เอาละค่ะทุกคน ก็ได้พาถุงทองมาหาหมอแล้วนะคะ ก็จะมาทำแผล เดี๋ยวเราดูกันว่าหาหมอที่ไหน นี่ค่ะ เขาห้ามถ่ายรูปนะทุกคน หาที่คลินิกโพแจ้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่ นะคะ ทุกคนอาจสงสัยเนาะว่าทำไมเอถึงได้มีหลายคลินิกเหลือเกิน แต่ละคลินิกที่มีเนี่ยก็คือหมุนนะคะ หมุนไปคลินิกตรงนี้ที หมุนไปคลินิกตรงนี้ที เพราะว่า หมอแต่ละคลินิกเนี่ยก็รู้จักเอเป็นการส่วนตัว แล้วก็รู้ว่า ดูแลแมวจรแบบไหนอะไรยังไง ก็ยังพอคุยเรื่องราคาหรือว่า ติดค่ารักษาไว้ได้อยู่นะคะ ก็ต้องบางทีเราไปคลินิกนั้นเราเคยติดเขาไว้แล้วยังไม่ให้หรือว่า ติดไว้นานเกินไปก็หมุนมาที่คลินิกนี้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่คือเหตุผลที่จะต้องไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะคะสำหรับเอ๋ เดี๋ยวโอ้ ว่าจะไปจอดรถตรงนั้น แต่พอดีมีคนมาจอดแทนแล้ว มัวแต่ทำคลิป เดี๋ยวยังไงจะขอไปจอดตรงนั้นนะคะ เพราะว่าจะต้องเอาอ่างไลท์ลงด้วย แล้วก็ทำแผลเนี่ยน่าจะนานพอสมควรอยู่ เดี๋ยวเราจะรอรถคันนั้นเลื่อนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจอดตรงนั้นกัน แล้วก็จะเอาเด็กๆลงไปกันนะคะ
ไม่จับสัก3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ห้ามจุ๊บจาก3 ชั่วโมง
เดี๋ยวทำแผลก่อนลูก
แล้วใส่อันนั้น
ค่ะ คุณหมอก็ได้ทำแผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โกนขนทั้งสองข้างออกนะคะ อย่างที่เห็นภาพเลยค่ะว่าแผลค่อนข้างน่ากลัวนะคะFC บางท่านอาจจะไม่รู้จักถุงทองนะคะ ถุงทองคือแมวจรนะคะ ที่อาศัยอยู่ในอู่รถนะคะ แล้วก็หางเน่าให้ทุกคนดูภาพที่ชี้นะคะ หางเน่านะคะ เอ๋เนี่ยเป็นคนเก็บถุงทองมารักษานะคะ การรักษาที่ดีที่สุดโดยการตัดหางนะคะ เพราะตอนนั้น ถุงทองเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดแบบรุนแรงแล้วนะคะ ถ้าไม่ตัดเนี่ยก็คือตายอย่างเดียวค่ะ ตายทันทีเลย ก็เลยจะต้องตัดสินใจในการตัดหางทิ้ง และในครั้งนั้นเนี่ยขุนทองเนี่ย มีท้องด้วยนะคะ มีท้องติดมา ลูกของเขาก็คือแก้วแหวนเงินทอง 4 คนนะคะ ที่คลอดที่บ้าน Cat Hero หลังนี้ นี่แหละค่ะ ก็จะต้องดูแลรักษากันต่อไปนะคะ ถุงทองยังต้อง ทำแผลทุกวัน ก็คงต้องล้างแผลที่คลินิกไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอจะพิจารณาดูว่าถ้าเอทำได้ก็คงต้องทำเองค่ะ เพื่อประหยัดเงิน